คั่วกระทะเปล่าๆนะ
ฮูล่าทำกับข้าวตอนแกงป่า เราทำกันแบบฉุกเฉินเลยทีเดียว อ่ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำพริกแกง ใช้น้ำพริกอะไรครับ
พริกแกงเผ็ดทั่วไป
พริกแกงเผ็ดทั่วไป เอามาคั่วบนกระทะก่อนใช่ไหม
ให้มันออกสีดำเล็กน้อย
เพื่ออะไร
เพื่อให้มันหอม
เพื่อให้มันหอม อ่ะ ระหว่าง คั่วแม่คั่วน้ำพริกอยู่นี่เราไปดูเครื่องปรุงกันก่อน เครื่องปรุงก็จะมี เนื้อปลา เนื้อปลาอะไรครับ
ปลาหัวกระโปง
ปลาหัวกระโปงหรือ
เป็นมาก
หรืออะไรก็ได้ตามใจชอบ
หรือปลาอะไรก็ได้
อ่า แล้วก็มี
หรือจะเป็นปลาช่อนปลาดุก
ปลาช่อนปลาดุกอะไรก็ได้ อ่า แล้วก็มีฟักทอง ถ้าชอบฟักทองก็กินฟักทอง
มาหยิบมะเขือกับกะเพรา
แล้วมี มะเขือ มะเขืออะไร มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะมะเขือพวง มะเขือคืนได้หมด
จามกันชุ่ยไช่เลยทีเดียว แล้วก็ไหนกะเพราอยู่ไหน
อืม หยิบมาเลยก่อนหยิบมาเลย
แล้วก็มีกะเพราใบกะเพราเด็ด
ใช้มะเขือคืนด้วยก็ได้
ใช้มะเขือขื่นได้
ใส่หลายๆมะเขือ ทุกมะเขือใส่ได้หมดยกเว้นมะเขือเทศ
อ่ะ พอเรา พอเราคั่วพริกแกงจนออกสีค้ำๆหน่อยแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ก็ไม่น้อยก็เยอะอยู่
เยอะเดี๋ยวเยอะอันนี้
ปลาถ้าใครไม่ชอบกินปลาก็เป็นไก่เป็นอะไรก็ได้เนาะ
ไก่เป็นหมูเป็น
ได้หมด เป็นเนื้อก็ได้
แล้วแต่จะชอบ
อ่า แล้วก็เติมน้ำลงไปอีก
ยังอีกหน่อย แกงเราแกงป่าอย่าใช้น้ำเยอะนี่เราแกงเยอะใช้น้ำเยอะมันใสเลยมันจะไม่อร่อย
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ที่บ้านนี้ไม่ชอบหวาน ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเอาเอง ที่นี่ไม่ชอบไม่ใส่
แต่แกงป่ามันก็ไม่สมควรจะมีน้ำตาลเนาะ หรือไม่มีใช่
ไม่มีไม่สมควรมี
น้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วทำไมเข้าป่าไม่พกน้ำตาลแต่พกน้ำปลา <coughs> กลิ่นรุนแรง แล้วก็ใส่ผักสุกยากก่อน
ฟัก ฟักฟักทองสุกยากเนื้อปลาต้องใส่ปั๊บแล้วเอาขึ้นเลยจะทำให้เนื้อปลาหวาน ถ้าเป็นปลาดุกต้องใส่ก่อนเพราะเขาจะคาวมาก ปลานี่ไม่คาว
อพอปรุงเสร็จเราก็ชิมรสชาติ ต้องให้เผ็ดนำเค็มตาม ถ้ารสมันเข้มก็ เติมน้ำไปหน่อยได้เพราะว่าเดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะหายไปเอง
อย่าน้ำหลงเหลงจะไม่อร่อยต้องน้ำขลุกขลิก แม่ใส่นิดนึงพอใส่ปลาใส่กะเพราเอาขึ้น เนื้อปลาอันนี้จะแพงกว่า นิดหน่อยตัวหนึ่งตกประมาณสี่ร้อยบาท แต่แล้วแต่เราแกงมากแกงน้อย
ปลาหัวกระโปงก็คือปลาที่เราเอาหัวไปต้มซีอิ๊วกันคราวก่อนนั่นเอง อร่อยมาก มาหัวหินแนะนำให้ไปหาซื้อมาลองทำกินดู
เราสดมาก
อืม อ่ะ ชิมชิม พอฟักทองเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่พวกมะเขือลงไป
เอามะเขือสุกนะ มะเขือตามใจชอบจะชอบสุกหรือไม่สุก
อืม
บอกที่บ้านนี้ชอบหั่นชิ้นใหญ่ๆ แล้วแต่เราจะชอบเล็กชอบใหญ่
อืมชอบสุก อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง พอมะเขือเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลา
เพราะว่าปลานี้จะเอาไปเคี่ยวนานๆไม่ได้เดี๋ยวปลาไม่มีรสหวาน เนื้อปลาต้องพอสุกถ้าเคี่ยวนานแล้วมันจะแข็งกระด้าง ไม่มีรสชาติ มากินปลาตรงนี้
ใส่ปลาแล้ว ต้องให้น้ำเดือดสุดๆปุด
ใส่เขาแล้วปล่อยเขาไว้นิ่งๆอย่าไปยุ่งอย่าไปคนเขา
ๆใส่แล้วอย่าคนนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยเนื้อปลาสุกแล้ว
อ่าพอเนื้อปลา เริ่มสุกถึงจะขยับเขยื้อนมันได้
อย่าง ถ้าเป็นปลาดุกปลาช่อนต้องใส่ ใส่ปลาก่อนใส่ผักใส่ใส่ ใส่ฟักทองก่อนถ้าฟักทองเราไม่ชอบเราไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนชอบ
อืมสรุปก็คือ ชอบผักอะไรก็ใส่ไปเถอะ
อ่า
ประมาณนั้นแหละ
ใช่ พวกมะเขือทุกอย่าง
เหมือนเหมือนแกงไตปลาแต่ไม่ใส่หน่อไม้แค่นั้นเอง ถั่วถั่วปีกใส่ได้ไหมถั่วพู
ได้ ได้ถั่วพูถั่วฝักยาวอะไรคือใส่ในแกงป่าใส่ได้หมด แม้แต่สตอลูกเหลียง ใส่ได้หมด
คือรักผักอะไรก็ใส่ผักอันนั้นแหละ
นั่นนะเราชอบอันไหนก็ใส่ไปได้
ยกเว้นมะเขือเทศนะจ๊ะ
เนื้อปลาสุกสักเล็กน้อย แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราที่บ้านชอบเยอะๆใส่เยอะ
อืม
คนไม่ชอบเยอะก็ใส่นิดหน่อย บ้านนี้ชอบผัก
ใบกะเพรานี่ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของเมนูนี้เลยขาดไม่ได้
บ้านนี้ชอบผัก ใส่เยอะยังไงพอ เขาเดือดแล้วเขาก็จะเหลือนิดเดียว
อืม
ขนาดเนื้อปลาใส่ทีหลังทั้งชิ้นใหญ่ๆยัง ยังจะแตก แล้วก็รีบปิดแก๊ส
อ่าเสร็จแล้ว
ประเดี๋ยว ประเดี๋ยวใบมันจะเละ
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วกับเมนูแกงป่าฟักทองปลาหัวกระโปงที่ใช้เวลาในการทำไม่นานเลย แล้วก็เป็นอาหารที่ สูตรบ้านๆที่มีประโยชน์สูงด้วย เพราะเต็มไปด้วยผักแล้วก็ปลา นะครับสำหรับ วันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าหิวมากนะ อันนี้จะกินกับพวกไข่เค็มพวกอะไรก็ได้อร่อยเหมือนกันเมนูนี้ นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ